จัดสัก10 คิวเลย
จัดไปจัดไปแบบนี้มันจบไปไง เล่นตั้งนานแต่มาแพ้ท้ายเกมอย่างเงี้ย
ลงหลุม
ไอ้เหี้ย
ก็ทำเหมือนพวกจีนายดิไอ้พวกจีนายมันก็บวกท้ายเกมเอา
ลง
ให้บวกต้นเกมเลย
นี่วะ ได้ปืนกระบอกไม่ได้กระบอก เมืองเกลือ
โอ้โหไอ้สัตว์โฉบหมดเลย ไอ้เหี้ย
วุ่นใส่
ไม่เอาให้กูเลยอะ
เหี้ย สัตว์ลูกซองสองกระบอก
สัตว์หลอนหลอน เสียงเพื่อนตัวเอง
บุกเลย เนี่ย
อ่า
ทำธุรกิจกูไปมาก็ละ
ว่ามีคนในเนี้ย
ไปมาแม่งฟาร์มแล้วเนี่ยเพื่อน
เฮ้ยได้ยินเสียงตีนว่ะ
บอท
วันนี้มีแบบบุญ เดี๋ยวก็รู้
แป๊บนึงกูตั้งค่าก่อน
ชับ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 
มันจะไม่มีปืนให้กูจริง
ขอไอ้นี่ได้ไหมวะ M7 ใครเจอของมั้ง ปืนลูกรัก
มันชื่ออะไรนะเบอร์ลิน
กูชอบกว่าไอ้นี่ ชอบกว่าไอ้นี่ M4 อีก
แต่ไกลกูเล่นไม่ได้ว่ะ M7 อะกูได้แต่ใกล้ๆอะ
ต้องใส่ของแต่งเต็มมันก็ไม่ เออเหี้ยไกลๆยิ่งไม่เคย
กูก็เนี่ยเล่นคู่กับปืนจาน
เออแต่ปืนจานไม่ได้
โอ้โหจานนิ่งจัดอะ
ปืนจานคูณ4โคตรโกง
เนี่ยข้างบนก็มี M7 กูเล่นสไนดีว่าไม่เล่นนี่ว่าวะ
เขาเจอ ปืนกันเต็มเลย
I got supplies, supplies.
มาเอาจริงแล้ววะ โอ้โหโหโห กูระแวงร้อยนัดไว้เฮีย
ใครยิงวะ มันเอา100 นัดออกมาอย่างนี้มันก็เกลียนเลยดิ
รอเฮียแล้วก็ลูดกันเพลินเลย
แต่ว่ามันกากเลย มันปรับ damage ลดลง
คือและไอ้ 100 นัดก็มันใส่แม็ก ใหญ่มันจะได้เท่าไหร่วะ200 อ่ะ
150 แม็กไหนแม็กไอ้นั่นเลยนะ
แม็กกลมอ่ะแม็กกลมอ่ะ
200
แล้ว M4 มันใส่แม็กคมเลยวะ
ได้เลย
ได้50
50 นัด
เรียกกูเห็นในลงกูนึกว่ามันที่เกมอื่นไอ้สัตว์ M4 50 เดี๋ยวกูโหลดฮะ
เกมนี้เนี่ย
เอาเหี้ยวงไปโน่นวงกลับที่เดิม
ได้กิบแดงเนาะ
กู
เอากิบแดงมา
I got supplies.
ฮะ
คนไปไหนมาถึงไม่ตายเลยไม่เอา
แม่คูณสี่ไป แม่คูณสี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยม
เฮ้ยีมี ไอ้มาบนหัวไอ้ว่าบนหัวมึง
ได้ยินตูดกู ได้ยินเสียงอยู่แต่กูไม่เห็นมัน
มานอนมานอนมานอน
ตรงไหนวะ
นอนมันนอนอยู่ต้นไม้น่ะ โอ้มันวิ่งแล้ว
ตรงไหนวะ
มีปรับ
น่าจะหลังหินโอ๊ต
มาเหอะมาเหอะ M7 แต่ขอให้บอก
เอ้าหวัดดีจ้า
เอ้าไม่ได้เหรอปรับให้เป็น
หวัดดีจ้า
เอาแล้วที่ปรับอยู่ตรงไหนวะตรงกระโปงปรับไม่ได้เหรอ เฮ้ยหลัง
เออ
เจ๋วัยรุ่น
เสียใจด้วย
โอ้ยเหี้ย ว่าไงวะวัยรุ่น
หินนะ
ที่ตะโขบหกปะ
หินใหญ่ๆเฮ้ย ของไอ้บุญ
น็อก
เฮ้ย
ใครจะตะโขบหกไหม
เฮ้ยตรงนี้มีตัวหนึ่ง
สองตัวสองตัว
เฮ้ยมันวิ่งไปนู้นแล้วระวังนะ เฮ้ยมีตัวใกล้เอาตัวใกล้ก่อน
หลังหินหลังหิน
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว มาดิวัดสุด
โขบหกนะ
เฮ้ย โอ้ยข้างหลังมาจะน็อกแล้ว
ไปตรงไหน
โอ้ยอยู่ไกลกันจังเลย โอ้ยมันจะน็อกแล้วมันใช้ยูซี่ไอ้เหี้ยเอ้ยสวนมันไม่ทันเลยโคตรไว งูโชกกูเข้าให้
มาไงวะ
โอ้โหไม่น็อกไอ้เหี้ย ในบ้านมี
ช่วยมาตาย
อุ้ย
ตี้หนึ่ง
ช่วยมาตาย
เยอะจังวะ
สองตัว ซ้ายมีเอาไอ้บุญ ไกลๆมีตัวหนึ่งนะ
แต่ตรงกูนะ
โอ้ย
โอ้โหไอ้เหี้ย
เชื่อไม่น็อกกูนะ
โอ้โห
ไม่ใช่ไม่น็อกเฉย
พูดเยอะไหม
เต็มตูดเลยไม่น็อก เล่นนั่นนี่กันไหม ดอ เดียดอ ภูเขาเจ้าเติ้ลเรียบร้อย
โหไอ้เหี้ยมันไม่น็อกวะเมื่อกี้กูงงเลย